สวัสดีผู้ฟัง สไตล์เล่าสู่กันฟัง ชื่อเรื่องทางลัดที่ไม่มีในแผนที่ แนว สยองขวัญ เดินทาง หลอนกลางป่า พวกเราห้าคนเป็นเพื่อนกันตั้งแต่มหาลัย ไอ้เบส ไอ้ภูมิ แป้ง แพรว และก็ผม ปีนั้นเราวางแผนจะไปแคมปิ้งกันที่ภูกระดึง แต่ไม่ใช่เส้นทางปกตินะ เราดันเจอเส้นทางลัดที่คนพื้นที่บอกว่าใช้ได้ ตอนแรกก็ไม่มีอะไร ขับรถเข้าไปเรื่อยๆ จากถนนลาดยางก็กลายเป็นลูกรัง จากลูกรังก็กลายเป็นดินโคลน แล้วอยู่ดีๆ จี พี เอส ก็หมุนติ้วๆ แล้วดับ พอพวกเราลงรถ สิ่งแรกที่เจอคือศาลเพิงไม้หลังเก่าๆ มีตุ๊กตาเด็กวางอยู่เต็มไปหมด ทุกคนเริ่มรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ไม่คิดอะไร เดินผ่านมันไปแบบหลีกเลี่ยงๆ ฟ้าเริ่มมืดเร็วกว่าที่คิด แถมไม่มีสัญญาณเลย เสียงแมลงเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมันกำลังเตือนอะไรบางอย่าง แต่พวกเราก็ยังคงเดินไปตามทาง เพราะเชื่อว่ามันต้องมีหมู่บ้านข้างหน้า แป้งเริ่มบ่นว่าได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ในป่า เสียงเบาๆลอยมาเรื่อยๆ แต่พอหันไปมองไอ้เบสบอก เงียบเลย อย่าทัก จนตอนนั้นเองเราหันไปเห็นใครบางคน ยืนอยู่ลึกๆในป่า ตัวสูงผอม ใส่ชุดนักเรียนเก่าๆซีดๆและยิ้มอยู่ แพรวเป็นคนแรกที่พูดว่า เราเดินเป็นวงกลม เพราะศาลที่เราผ่านกลับมาอยู่ตรงหน้าอีกครั้ง พร้อมกับตุ๊กตาที่เปลี่ยนจากนั่งเป็นยืนเรียงกันหมด คืนนั้นไม่มีใครนอนหลับ เรานั่งกอดเข่ารอบกองไฟ ทุกคนเห็นเหมือนกัน คนชุดขาวยืนมองเราอยู่ในเงาไม้ เสียงเด็กร้องไห้ยิ่งชัด ชัดจนเหมือนอยู่ข้างหู ตอนตีสามแพรวหายไปจากเต็นท์ทุกคนวิ่งตามหา แล้วก็เจอเธอยืนอยู่ที่ศาล เธอกำลังพูดกับตุ๊กตา เหมือนกำลังคุยกันอยู่จริง ๆ สุดท้ายเช้าอีกวัน เราเจอคุณลุงคนหนึ่งเขาบอกว่า ทางที่พวกเราเข้ามา ไม่มีใครใช้แล้วสิบปี เพราะเมื่อก่อนมีเด็กหายสามคน แล้วก็มีคณะทัศนศึกษาเข้าไป หายไปทั้งกลุ่ม ลุงคนนั้นพาเราเดินกลับออกมาอีกเส้นที่ไม่เคยมีในแผนที่ ตอนเราหันกลับไปมองศาลไม้หลังนั้น มันหายไปแล้วครับ เหลือแต่ที่โล่งเปล่าๆ กับตุ๊กตาตัวเดียววางอยู่กลางดิน พวกเรากลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย แต่มีบางอย่างเปลี่ยนไป แพรวไม่เคยพูดถึงเรื่องนั้นอีกเลย และทุกครั้งที่มีใครพูดถึงเด็กผู้หญิงในป่า เธอจะเงียบและยิ้ม เหมือนกับเขาคนนั้น